สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งของมูลแนวทางตำลาวอาจารย์ทันแหลกไว้เลยเนาะค่ะตำลาวมื้อนี้ยายไพอยากคิดว่าน่าจะเบิ่นเนาะพี่น้องเบิ่นอีกคือเก่าบ่หรือว่าแนวใดเนาะจ้ะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันแหลกเอาเพิ่นบอกว่าตำลาวชุดสามโตบนตรงตรง ของแอดนายพี่น้องจ๋าแคปหน้าจอยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะค่ะแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะสามตัวบนตรงๆเนาะจ้ะได้มาเท่าใดก็เอาเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแนวทางเพิ่นบ่ค่อยลงเนาะค่ะบ่ว่าที่ตำลาวตำไทยลงยากมากเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดมารีเอามาให้เลย ว่าด้วยอ่าตำลาวว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าอ่า ถ้ายังล็อกสองแปดเจ็ดอยู่อ่าอ่านว่าทางน่าจะเป็นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสองและแปดสามพะนะอภิจารณาได้สำหรับแนวทางอ่าตำลาวแอดมารีมื้อนี้เนาะพี่น้องเพิ่นมีตำลาวมาให้เบิ่งพร้อมเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่งวดที่แล้วมาทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องแนวทางแอดแอมผู้ใดรอแนวทางแอดแอมพี่น้องคะ เอ่อมื้อนี้รูดสี่พะนะ ยายไพ่ขยายให้เบิ่งพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะมีสามตัว โอ้ยเสียงรถหลายแท้เนาะพี่น้องอ่าเก้าหกบ่มีผู้อยู่เฝ้าบ้านเลยก็เลยได้ลงอ่านข้างล่างเนาะพี่น้องเก้าหกสี่ หกหกเก้า ห้าเก้าหก ห้าหกเก้าแล้วก็สี่ห้าหกเนาะค่ะ สองตัวแคปหน้าจอเลยพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดแอมเนาะค่ะ เข้าดีอีหลีพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางแอดแอมเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเด่นสามกับห้าว่าซั่นพี่น้องแอดรัชนกเด่นสามกับห้าฟาดห้าสามเน้นๆเลยว่าซั่นพี่น้อง อ่าเก้าสามเจ็ด เก้าสามห้า เก้าสามสี่ถ้าเป็นเบิ่นกะเก้าเก้าพะนะพี่น้องเอาชุดเต็มแคปหน้าจอฟาดสามห้าพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แอดบักคำหน่อยบ่มาเพิ่นบอกว่า ข้อมูลลงอ่าเฟซเพิ่นถูกปิดเนาะค่ะลงข้อมูลไม่ได้เนาะค่ะเลยบ่ได้มาเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของคนใบหวยเนาะฟาดเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดแปด สามแปด เจ็ดเก้ามักกะจวดว่าซั่นพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดเต้เนาะตำลาวแอดเต้ว่าซั่นงวดที่แล้วเข้าเจ็ดห้าเนาะค่ะปรับสูตรใหม่งวดนี้เก้าสองอ่าเก้าห้า เก้าสอง หนึ่งสอง หนึ่งห้า เก้าหนึ่งและสองห้าเนาะค่ะ เอาพิจารณาได้เนาะพี่น้องพิจารณาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าเพิ่นให้มาเนาะ สามตัวงวดที่แล้วห้าสี่สี่ว่าซั่นพี่น้องเอางวดนี้สองห้าอ่าสองห้าสองสามเอาไปจับวินได้เด้อพี่น้อง ห้าสองสามเอาไปจับวินได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเก่าเงินเก่าทองเนาะ เด่นสี่กับห้าฟันห้า ห้าสอง ห้าสี่ สี่สอง อ่า ห้าหก สองห้าสี่ สองห้าหก ฟาดสี่ห้าห้าสี่ ร่องห้าหกหกห้าพะนะ อภิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ มากระจวดจาได้เด้อพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเอเพนเพนงวดที่แล้วสองตัวเข้าเจ็ดห้าเนาะค่ะ เพิ่นเน้นอีหยังบุแต่ว่าเมื่อเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าเด่นหนึ่งกับสาม เด่นหนึ่งและสามมาโตเนาะจ้ะ สำหรับแนวทางของแอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ มาเบิ่งเนี่ยแบบนี้แหละพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นเน้นเขาเพิ่นเน้นเจ็ดห้ากับอ่า เก้าห้าเนาะค่ะ งวดนี้เน้นหนึ่งห้ากับแปดห้าเนาะค่ะ เด่นหนึ่งกับห้าเนาะจ้ะเนาะ ฟาดหนึ่งห้าห้าหนึ่งว่าสั่นพี่น้อง จัดไปค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่าฟาดศูนย์มื้อนี้เนาะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก สามศูนย์สี่ สำหรับแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของอ่าแอด หมีเนาะค่ะเนาะ แอดหมีบอกว่าเด่นเก่ามื้อนี้เนาะ เก้าสี่ เก้าแปด เก้าเก้า สี่แปด เก้า เอ่อ สี่เก้าแปดเนาะค่ะ สำหรับแนวทางแอดหมีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้ละออนเหนือเนาะละออนเหนือบอกว่าล่างห้าสาม เก้าสาม สามสาม บน สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง หกสาม และเจ็ดสาม แสดงว่าเด่นสามเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเวนบอกว่าฟันเก่าที่สุดคือเก้าศูนย์เนาะจ้ะ จัด เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าแปด สามเก้าศูนย์ว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดเวนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางผู้เฒ่าเมืองอุบล ผู้เฒ่าเมืองอุบลบอกว่ามื้อนี้ฟันสี่กับห้าว่าสั่น เอาแคปหน้าจอสำหรับผู้เฒ่าเมืองอุบลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเซียนพยัคฆ์งวดที่แล้วฟาดหา งวดนี้ก็หาคือกันเนาะพี่น้อง งวดที่แล้วฟาดหามาเจ็ดหา งวดนี้เพิ่นก็ว่าหาคือกัน แต่ว่าเพิ่นบ่บอกว่าหาหยังเนาะ ห้าอะไรดีว่าสั่นพี่น้องค่ะ พิจารณาได้เนาะค่ะ มักก็ค่อยจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยพิจารณาไปตามสูตรเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางพี่ตูนพี่ตูนบอกว่า ดับบนแปดดับล่างศูนย์ว่าสั่น ดับบนแปดดับล่างศูนย์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่เนาะค่ะ หนึ่งศูนย์สาม สองศูนย์สาม สามศูนย์สาม อ่า ศูนย์สาม หนึ่งสาม สองสาม ห้าสาม หกสาม และเจ็ดสาม แสดงว่าเน้นสามเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง แอตเต้สองตัวงวดที่แล้ว อ่า สี่ห้าบ่พี่น้อง งวดนี้เราบอกว่าหนึ่งเจ็ดกับสี่ห้า เอาว่าไปตามสูตร ลองลองจับเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลองจับดูเนาะค่ะ สำหรับแนวทางของแอตเต้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นกันมากับคอยจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ แอดเต้คือกันสามโตเนาะจะเอาโอมาเมนแอดอีคือว่าสั่นเพิ่นซื้ออาจารย์อีคือเนาะงวดที่แล้วสี่เจ็ดห้างวดนี้สองห้าสี่ว่าสั่นพี่น้อง แนวทางของอาจารย์อีคือเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักกะจังว่ากันคันบ่มักก็ค่อยผ่านเนาะค่ะเสียงรถหลายหลายเนาะพี่น้อง หลายค่ะอีหลีรถแล่นผ่านหน้าบ้านเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคอคนค้นสูตรมาครบบนล่างว่าสั้นพี่น้องจ้าแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะสามตัวสองโตบนล่างเนาะค่ะพิจารณาได้เนาะสำหรับแนวทางของ พ่อคนค้นสูตรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักตัวใดก็จังว่ากันตัวนั้นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า ซื้อว่าอีหยังบ่พี่น้อง เพิ่นให้มาเนาะเพิ่นบอกว่ามื้อนี้รูดเจ็ดระวังเบิ่นเจ็ดเจ็ดตำลาวคักๆเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดและเจ็ดเก้า มักกะพิจารณานำเพิ่นเด้อว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเอ่อของอาจารย์สมัยบ่พี่น้องงวดที่แล้วเข้าสี่สี่ว่าซั่นงวดนี้ชนสองกับสาม สองสองกับสองสามพะนะพี่น้องค่ะพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง หน่วยลาวว่าซั่นเพิ่นว่าหลักหน่วยงวดที่แล้วมาหาเนาะจ้ะ คือว่าผิดพี่น้อง หน่วยลาวงวดนี้ เพิ่นบอกว่าศูนย์กับเจ็ดเนาะค่ะ เอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดการ์ตูนเนาะ แอดการ์ตูนเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเด่นสามกับสี่ สามหนึ่งเอ่อสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองเนาะค่ะกับพิจารณาได้สำหรับแนวทางของแอดการ์ตูนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเอ่อ อาจารย์หนุ่มเมืองพระรานชัยเด่นบนลางสองเนาะค่ะสองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ดและสองแปดเน้นๆสองหนึ่ง สองห้าสุดๆคือสองสองเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดนายเนาะแอดนายบอกว่าชุดตัดเจ็ดเจ็ด สี่สี่ เจ็ดสี่ฟาดไปหกสี่ว่าสั้นลูดสี่ยาวไปสามโตแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของแอดนายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มลำชีฟันสองเนาะค่ะเน้นสองสาม หนึ่งสองสาม ห้าสองสาม หกสองสาม แปดสองสามและเก้าสองสามอันนี้คือแนวทางของแอดนายเนาะค่ะโอ้ยแอดหนุ่มรำชีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางยายไพศรีเองเนาะค่ะอุ้ยจำตัวหนังสือเจ้าของก็บ่ได้มื้อนี้เด่นห้ากับสาม เจาะไปที่ห้าสาม ห้าหก ห้าแปดเหมือนจะวิ่งอะสามมาแห้งเนาะพี่น้องสามสามกับห้าห้า ห้าสามนี่ตรงกับหลายอาจารย์ได้พี่น้อง ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางอันนี้มาเบิ่งว่างวดนี้จะเข้าบ่สำหรับเลข วิ่งและเลขเจาะส่วนมากเจาะบ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะถ้าวิ่งกะ เข้าเข้าดูได้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดไตฟ้าเนาะแอดไตฟ้าบอกว่างวดนี้เด่นแปด แปดสอง แปดสาม แปดห้า และแปดหกสำหรับแนวทางแอดไตฟ้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ พี่น้องยายไพ่บริอ่านไปบักยางเร็วพร้อม ก็เจ้าห้ามแคปหน้าจอไปท่านก็คือท่าน อันนี้เป็นแนวทางเทิงเพิ่นมาเบิ่งแนวทางล่างเพิ่นแคปหน้าจอเลยบ่อยากบอกว่าไผเขาเจ้าบ่ให้เอามา มาเบิ่งค่ะแนวทางของลุงนินเนาะค่ะผู้ใดอยากได้อันมึงหันสองอันที่ผ่านมาผู้ใดอยากได้แคปหน้าจอเอาสต็อปแล้วแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้อง เอามาให้เบิ่งพยายามเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะลุงนินบอกว่างวดนี้เด่นแปดเด้อ อย่าว่าบ่อ่านเด้อพี่น้องเมื่อกี้เอามาให้ ก็ดีแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่า หลายปัจจัยเนาะเป็นหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะอันนี้แนวทางของหนุ่มสุพรรณเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นแปดกับเก้าเนาะจ้ะแปดสาม แปดอ่าแปดสาม เก้าสาม แปดสี่ เก้าสี่มักกะพิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดไทยไทยว่าซั่นแอดไทยไทยบอกว่าแปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด สามแปดห้า สามแปดเจ็ดแอดไทยไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเอ่อของ เอส เค อี เนาะค่ะ เอส เค อี ให้มาบอกว่าเด่นตำเล่าวมื้อนี้สิบหน่วยข้างเทิง สี่หนึ่งสามหกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้ก็เป็นแนวทางของ เอส เค อี กันนะคะเอาลองจับเบิ่งเป็นเลขตารางเนาะหนึ่งหกแปดสามเก้า เอส เค อี คือกันเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้ลุงนินชุดเต็มเนาะสี่กับแปดประสันเพิ่นเด่นอ่าห้าเจ็ดแปด หนึ่งอ่าสี่หนึ่งแปดห้าหนึ่งแปดหนึ่งแปดสี่ห้าห้าเจ็ดห้าเจ็ดยังไม่เด้อพี่น้องห้าแปดเจ็ดแปดและ เก้าสี่ถ้าเป็นเบิ้ลก็ห้าห้าเจ็ดเจ็ดเฮ้ยเพิ่นยังเบิ้ลห้าห้าคือกันกับยายไผ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสามไม้แห้งก็หาได้พี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เสน่ห์เนาะอาจารย์เสน่ห์บอกว่าจังสี่ละเลขตารางเด่นหกเนาะค่ะแปดสี่สามสอง สองหนึ่งห้าหกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่สองแปดสามแปดเนาะค่ะสองแปดสามแปดสองเก้าและสามเก้ามากับพิจารณานำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาคนไทยหัวใจสิงเนาะค่ะงวดที่แล้วเด่นสี่กับหามาทั้งสี่ทั้งหาเลยเนาะจ้ะงวดนี้เด่นเก้ากับศูนย์เอาชุดเต็มแคปหน้าจอเพิ่นเข้าดีมากเลยที่พี่น้องผู้ใดมักผู้ใดถ้าเลือกเป็นแนวทางของเพิ่นเข้าทุกงวดเลยเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วก็เข้าเนาะค่ะสำหรับแนวทางคนไทยหัวใจสิงเนาะพี่น้องแต่เลขเพิ่นได้ตัวแน่เอาจับตัวเด่นเอาเนาะพี่น้องเนาะ จับตัวเด่นเอาเนาะค่ะ ผู้ใดมักเด่นตัวใดก็พิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดไนเนาะชุดเต็มแอดไนพี่น้องคะแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า